โอเค ตัวนี้นะคะเป็นหกออกห้า อีบาร่า พาดูก่อน ดูเพจก่อน นี่ ใช้กับ ได้เฮดสิบเมตร เนาะ เฮดสิบเมตร เพจมอเตอร์ของเขาคือ สิบแรงม้า อีบาร่า ได้ใช้จริงเลยจ้ะ น้องได้ใช้จริงเหมือนได้ test ไปด้วยเลยจ้ะ อัตราการไหลเมื่อกี้นะคะ ที่เพิ่งจับเวลาตอนเนี้ย ที่แรงดันเท่าไหร่ล่ะ เดี๋ยวเราไปดู วิ่งนิ่มมาก เงียบมากเลยใช่ปะ คือเปิดหมดเลยนะ แรงดันไม่ขึ้นเลย เปิดจนหมดเลยเนี่ย น้ำเต็มเต็มเต็มท่อนี้เลยอ่ะ เพิ่งกดไม่ลงเลยอ่ะ ท่อหกนิ้วนะคะ เดี๋ยวให้ไปดูเนี่ย เมื่อวานเนี้ยมันคือแบบ มันปิ่มขอบอ่ะพี่ นี่คือดูดไปประมาณครึ่งวันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เพิ่งกำลังกู้ภัยน้ำท่วมให้กับโรงงานของตัวเองอยู่นะคะ <laughs> ทุกคน ถือโอกาสรีวิวปั๊มน้ำไปด้วยในตัว เพราะว่าปั๊มน้ำเราใช้ได้จริงจ้ะ ได้ใช้จริงจ้ะ สำหรับใครที่สนใจหกนิ้วระบายน้ำนะ ตัวนี้เพิ่งส่งไปประมาณร้อยเมตร เดี๋ยวจะพาไปดูปลายทาง อันนี้ให้ดูต้นทางก่อน นี่คือสระน้ำ เห็นไหมเห็นขอบ เห็นขอบ รอยแหนอะ เห็นปะ นั่นมันขึ้นไปถึงตรงนั้นแล้วอะ ซึ่งปกติมันไม่ขึ้นไปถึงตรงนั้นเลย ระบายน้ำออกจากสระนี้ ตอนนี้นะคะ น้ำลงไปประมาณ น่าจะเกือบ ห้าสิบเซนละ น่าจะเกือบห้าสิบเซนละ ตอนนี้นะคะ ดูดไปประมาณ เกือบสองชั่วโมง สองชั่วโมง สามชั่วโมงได้นะ อืม ก็คือตอนที่ ตอนที่วัดอัตราการไหลนะคะ มันมีมิเตอร์อยู่ใช่ไหม มันได้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ คิว ต่อชั่วโมง เดี๋ยวจะพาไปดูนี่คือสายผ้าใบที่เราดูดไปทิ้งที่ เอ่อ รางน้ำ ลำรางน้ำด้านนอก ถ้าใครอยากได้ท่อปั๊มระบายน้ำนะคะ <laughs> หกนิ้ว หกนิ้ว ปั๊มระบายน้ำ หกนิ้วติดมอเตอร์สิบแรง รีวิวจากผู้ใช้จริง <laughs> หนูก็ขายตัวนี้ให้ลูกค้าไปหลายตัวแล้วนะคะ จะเป็นติดมอเตอร์หรือว่าติดเครื่องคูโบต้าก็ใช้ได้ มือสอง มือสองสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปะโถ โคตรคุ้ม ไฟกี่เฟสครับ สามเฟสค่ะ ไฟสามเฟสนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะ ตึ๊ด อันนี้ใช่ไหม นู่นน่ะ เห็นไหม เห็นปั๊มเราไหม นู่น เดินมาจนถึงตรงนี้นะ แล้วมันพังจนดูดิ แล้วกำแพงหนูพังอ่ะ หนูต้องมุดกำแพงไปอ่ะ หนูต้องมุดกำแพง เอาท่อมุดกำแพงไป เพราะว่ามันมีรางน้ำข้างนอกอยู่อ่ะ นี่คือปีนรั้วนะจ๊ะ ถ้าเกิดหนูตกอ่ะ ทุกคนถ้าเกิดหนูตกอ่ะโทรไปบอกป๊าด้วยนะ ว่าหนูล่วงอยู่ข้างกำแพง <laughs> สวัสดีค่ะ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนี่คือปีนกำแพงขึ้นมาแล้ว <laughs> ใครกดขำใครกดขำเนี่ย นี่จ้ะ มันจะมีลำรางน้ำอยู่ข้างนอกเห็นปะ นี่คือหนูส่งมา ส่งไปที่ลำราง ถ้าใครอยากใช้ ปั๊มระบายน้ำที่เป็น ระบายน้ำในลักษณะนี้เนี่ยส่งหนึ่งร้อยเมตรสองร้อยเมตรทางลาทางลาบข้ามคันข้ามคลอง ตัวนี้ได้หนึ่งร้อยแปดสิบลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะคะหนูเทสมาแล้วจริงๆ <laughs> ก็คือสระหนูอ่ะมันประมาณสาม สามงานเนาะสามงานใช่ไหมสามสิบคูณสี่สิบอ่ะ นั่นแหละ ดูดมาประมาณสองชั่วโมง น้ำลดไปประมาณห้าสิบเซนติเมตรนะ อืมเดี๋ยวพากลับไปดูที่สระอีกทีหนึ่งไปแล้วนะ นี่ที่ให้ดูก็คือน้ำมันจะล้นจาก สระน้ำอันนี้สระน้ำที่หนูตั้งใจจะทำไว้ใครรัวหัวใจให้เราเนี่ยอุ้ย เดี๋ยวก่อน ขอส่ง mini heart ทิ้งๆให้กับคนที่รัวหัวใจให้เรา <laughs> โอเค ไป <laughs> นี่แหละค่ะปั๊มตัวนี้กลับพากลับมาดูปั๊มอีกทีหนึ่ง นี่ปั๊มตัวนี้ ที่มาช่วยหนูกู้ภัยวันนี้ เป็นหกนิ้วออกห้านิ้วอีบาร่านะคะติดมอเตอร์สิบแรง เห็นปะแค่สิบแรงเองอะแต่ว่ามันเป็นหกนิ้วที่มีลักษณะถ่ายน้ำนะ ดูดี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  เต็มท่อเลยคือแบบ ท่อเนี้ยเหยียบไม่ไอ้นี่อะ เหยียบไม่เหยียบไม่ลงอะ แน่นมากอะแน่นเป๊ะ เพราะว่าน้ำมันจะล้นจากสระ อันนี้ กินข้าวกันหรือยังเนี่ย มาอยู่กับหนูเนี่ย เนี่ยจ้ะ แอ เดี๋ยวให้ดูเนี่ยอันเนี้ย ไหนๆก็อยู่กันเยอะแล้วเนี่ยเห็นไหมหนูมีข้ออ่อนยางด้วยตอนแรกๆนะน้ำขึ้นจนแบบ จนท่อมันงัดขึ้นอย่างนี้เลยอะตรงข้ออ่อนยางอะ ตอนนี้นี่ ตอนนี้มันเริ่มเอียงลงไปตามแนวปกติละ ท่อดูดตรงนี้แปดนิ้วนะคะ <coughs> ดูดแปดนิ้วส่งหกนิ้ว ดูดแปดนิ้วส่งหกนิ้วตอนนี้ได้น้ำที่ หนึ่งร้อยแปดสิบลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง เราก็ จะ ระบายไปเรื่อยๆ <laughs> สวัสดีค่ะพี่ท่านเปาบอกว่าน่ารักมากเลย <laughs> โอเค วันนี้ก็ มารีวิวปั๊มน้ำ ที่เป็น ปั๊มระบายน้ำแบบน้ำท่วมจริงๆอ่ะป้าเรียกแล้ว ฮะ
ใจยัง
ป๊าจะปิดแล้วเหรอ แล้วจะปั๊มอีกทีไหมอ่ะ หรือขนาดนี้พอใจละ อันนี้สูบกี่ชั่วโมงแล้วคะ สูบกี่ชั่วโมงแล้ว
รวมๆน่าสักสามชั่วโมงได้แล้ว
สามชั่วโมง ไปแล้วนะจ๊ะ วันคิดว่าหน้าที่ของหนูวันนี้คงจบแล้ว ถ้าใครอยากได้ปั๊มระบายน้ำติดต่อมา เพราะว่าน้องรีวิวจริง ใช้จริง ไม่มีไฟฟ้าใช้คูโบต้าทำให้ได้ ไปแล้วค่ะ ฝากด้วยนะคะ ใครสั่งของอย่าลืม ไลน์ แอด SAKSIRI แอด S A K S I R I แอด SAKSIRI สวัสดีค่ะ